สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องว้าแดงอีกเช่นเคยสมัยเมื่อก่อนนะครับ บ้านหินแตกนี่ระดับขุนซานะครับของว้าแดงนี่หัวหน้าของมันก็คือขุนซาสมัยแต่ก่อนนะนะครับ เจอทหารค่ายปักธงชัยขึ้นเขาเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับโดนถล่มแหล่งค้ายาฐานที่มั่นนี่กระจัดกระจายพังเป็นลาบนากองครับ จนว้าแดงนี่ช่วงนั้นคือต้องยอมแพ้ต้องยุบไปนะครับ ไม่เหลือสิ้นซากเลยครับ แต่ปัจจุบันนี่มันไม่ใช่เลยนะครับโอ้โหปัจจุบันนี่มันไม่กลัวเราเลยนะครับนะครับ มันไม่กลัวครับ มันมามึงมา มันก็สู้ มันไม่ไม่ยอมถอยครับ ต่อให้เราบอกให้มันถอยมันก็ไม่ถอยครับ มันยึดดินแดนแล้วแล้วมันก็ไม่ยอมถอยเห็นไหมครับ มันจะอยู่อย่างนั้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ เอ้ยทหารพ่ายขับปักธงชัยนักรบชุดดำเนี่ยโอ้โหทหารว้าแดงนี่ถึงกับร้องขอชีวิตนะครับกลัวครับทหารพรานค่ายปักธงชัยบอกให้ถอยก็ต้องถอยนะครับ สมัยเมื่อก่อนนะครับ ไม่กล้าที่จะต่อกรหรือต่อรองอะไรอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วครับนะครับ มันมา มันไม่กลัวครับผม แต่ถ้าค่ายปักธงชัยไม่ยุบสก่อนหรือหรือเอาทหารพรานค่ายปักขึ้นเนี่ยโอ้โห ไอ้ว้าแดงนี่มีหนาวเหนียงครับผม หัวจะปวดครับ